วาฬเพชฌฆาต vs วาฬสีน้ำเงิน ใครจะเป็นฝ่ายชนะในการต่อสู้ครั้งนี้ วาฬเพชฌฆาตหรือวาฬออก้า เป็นสปีชีส์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในวงโลมามหาสมุทร โดยสามารถพบเห็นได้ในมหาสมุทรทั่วโลก ตั้งแต่แถบอาร์กติกและแอนตาร์กติก ไปจนถึงทะเลในแถบเขตร้อน จนอาจเรียกได้ว่ามันเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ที่สามารถพบเห็นได้ทั่วโลกมากที่สุด นอกเหนือจากมนุษย์ วาฬสีน้ำเงินนะคะ เป็นวาฬบาลีน และถือว่าเป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลก พวกมันถูกล่าอย่างหนักเพื่อต้องการไขมันและน้ำมัน โดยเฉพาะในช่วงแรกของศตวรรษที่ 20 โดยคาดว่ามีวาฬสีน้ำเงินราว 500,000 ตัวถูกฆ่าตาย และปัจจุบันประชากรของวาฬสีน้ำเงินในซีกโลกใต้นั้น จะมีอยู่ประมาณ 1,500 ตัว ซึ่งถือว่าเป็นปริมาณที่น้อยมากๆ พวกมันมีลักษณะอย่างไร โดยทั่วไปแล้ววาฬเพชฌฆาตตัวผู้นั้นจะมีความยาวประมาณ 6-8 เมตร และมีน้ำหนักประมาณ 6-7 ตัน วาฬเพชฌฆาตนั้นจะมีสีดำบริเวณส่วนหลัง และมีส่วนอกและหน้าท้องที่เป็นสีขาว รวมทั้งบางส่วนของด้านข้างลำตัว รวมไปถึงด้านหลังดวงตาจะมีสีขาวเช่นกัน ลำตัวนะคะจะมีขนาดใหญ่และแข็งแรงมาก มีครีบหลังขนาดใหญ่คล้ายกับรูปสามเหลี่ยมสูงถึง 2 เมตร ซึ่งวาฬเพชฌฆาตนั้นก็สามารถว่ายน้ำได้เร็วกว่า 56 กิโลเมตรต่อชั่วโมง แน่นอนเรารู้กันดีอยู่แล้วว่าวาฬนั้นไม่ใช่ปลา แต่วาฬเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมในท้องทะเลนั่นเอง แต่สิ่งที่พิเศษกว่านั้นก็คือวาฬออก้านั้นไม่ได้อยู่ในกลุ่มเดียวกับวาฬ แต่อยู่ในตระกูลเดียวกับโลมาต่างหาก มีเรื่องเล่าว่าชื่อวาฬเพชฌฆาตหรือคิลเลอร์วาฬ มาจากกะลาสีเรือในอดีต ที่มองเห็นพวกมันกำลังล่าวาฬอีกสายพันธุ์หนึ่ง กะลาสีนะคะจึงเรียกสิ่งมีชีวิตชนิดนี้ว่าวาฬคิลเลอร์ และเมื่อเวลาผ่านไปคำเรียกก็ถูกสลับกลายเป็นคิลเลอร์วาฬอย่างในปัจจุบัน วาฬสีน้ำเงินตัวที่มีขนาดกลางๆจะยาวประมาณ 30 เมตร น้ำหนักเมื่อโตเต็มวัยนะคะจะอยู่ที่ประมาณ 100-200 ตัน เฉพาะลิ้นก็มีน้ำหนักเกือบเท่าช้าง1ตัว และหัวใจนะคะก็มีขนาดเท่ากับรถยนต์1คัน นอกจากนี้เส้นเลือดบางเส้นก็กว้างพอที่มนุษย์สามารถลงไปว่ายน้ำเล่นได้ โดยมันถูกจัดให้เป็นสัตว์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดในโลกเท่าที่เคยมีมา ส่วนลักษณะภายนอกลำตัวของวาฬสีน้ำเงินนั้นจะมีรูปร่างเพรียวยาว ลำตัวสวยสะดุดตา บวกกับส่วนหัวที่กว้างคล้ายกับรูปตัวยูของวาฬสีน้ำเงินนั้นทำให้เป็นที่จดจำได้ง่าย ด้านหลังจะมีสีน้ำเงินเทา ส่วนท้องนะคะจะเป็นสีที่จางกว่าเล็กน้อย หัวจะมีสีน้ำเงิน รวมไปถึงด้านหลังและด้านข้าง ก็จะมีลายสีน้ำเงินหรือสีเทาอ่อนเป็นดวงๆ มันมีร่องใต้คางที่ใช้หดขยายปากอัตโนมัติเมื่อต้องการกินอาหาร โดยมีร่องประมาณ 60-88 ร่อง และเป็นร่องที่ยาวไปจนถึงสะดือ พวกมันอาศัยอยู่ที่ไหน วาฬเพชฌฆาตเป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมที่แพร่กระจายอย่างกว้างขวางมากที่สุด มันอาศัยอยู่ในมหาสมุทรทั้งหมดของโลก ในประเทศไทยพบวาฬเพชฌฆาตเพียงไม่กี่ครั้ง โดยในปีค.ศ. 1993 พบในทะเลอันดามันทั้งหมด 9 ครั้ง โดยเป็นหมู่เกาะสุรินทร์ทั้งหมด 5 ครั้ง และหมู่เกาะสีมิลันอีก 4 ครั้ง และพบอีกครั้งในปีค.ศ. 2013 ที่ฝั่งอ่าวไทยบริเวณเกาะช้าง โดยเป็นวาฬตัวเมียขนาดเล็กที่ได้รับบาดเจ็บ 2 ตัว และพบครั้งสุดท้ายก็เมื่อปีค.ศ. 2016 โดยนักท่องเที่ยวสามารถบันทึกภาพไว้ได้ที่จังหวัดภูเก็ต เราจะพบเห็นวาฬสีน้ำเงินได้ในมหาสมุทรแปซิฟิกตอนใต้ แอตแลนติก มหาสมุทรอินเดีย และมหาสมุทรแอนตาร์กติก บางกลุ่มนะคะก็จะประจำอยู่ถิ่น แต่บางกลุ่มก็ใช้ชีวิตโดยการอพยพไปเรื่อยๆ ในประเทศไทยนั้นเคยพบวาฬสีน้ำเงินอยู่บริเวณหมู่เกาะสุรินทร์ จังหวัดพังงาเมื่อปี 2553 และพบเกยตื้นเพียงครั้งเดียวที่บริเวณเกาะลิบง จังหวัดตรังเมื่อปี 2556 และพบครั้งล่าสุดก็ที่เกาะซีมิลันในปี 2560 ซึ่งถือว่าเป็นการพบในประเทศไทยเป็นครั้งที่ 3 พวกมันกินอะไรเป็นอาหาร วาฬเพชฌฆาตนั้นกินสัตว์ทะเลตัวอื่น ไม่ว่าจะเป็นฉลาม โลมา แมวน้ำ สิงโตทะเล หรือแม้แต่วาฬต่างสปีชีส์ที่มีขนาดใหญ่กว่า จึงได้ชื่อว่าเป็นวาฬที่มีความดุร้ายมากที่สุดในโลก ซึ่งเทคนิคการล่าเหยื่อของวาฬเพชฌฆาตนั้นมีอยู่หลายรูปแบบด้วยกัน ซึ่งจะขึ้นอยู่กับชนิดของเหยื่อ พวกมันนะคะจัดว่าเป็นนักล่าอันดับต้นๆ มันกินอาหารราว 227 กิโลกรัมต่อวัน และมันไม่เคยนอนหลับ แต่ใช้วิธีการว่ายน้ำช้าๆแทน เพราะไม่อย่างนั้นมันจะจมน้ำตาย วาฬสีน้ำเงินนั้นจะกินเคยและแพลงก์ตอน แต่ก็อาจจะกินสัตว์น้ำขนาดเล็กอย่างเช่นปลาเข้าไปด้วย พวกมันนะคะสามารถดำน้ำลงไปหาอาหารได้ถึง 150 เมตร และปกติจะดำน้ำได้นาน 30 นาที แต่มีบันทึกสูงสุดว่าดำน้ำได้นานถึง 50 นาที และพ่นน้ำได้สูงถึง 10 เมตร โดยวาฬสีน้ำเงินที่โตเต็มวัย จะสามารถกินได้มากถึง 4 ตันต่อวัน พวกมันมีพฤติกรรมอย่างไร วาฬเพชฌฆาตนั้นเป็นสัตว์สังคม และมีพฤติกรรมที่ซับซ้อน หากมีชีวิตอยู่ในธรรมชาติ วาฬเพชฌฆาตตัวเมียจะมีอายุเฉลี่ย 50-60 ปี หรืออาจยืนยาวถึง 90 ปีเลยทีเดียว ในขณะที่วาฬเพชฌฆาตตัวผู้นั้นจะมีอายุเฉลี่ย 29 ปีเท่านั้น แต่ก็สามารถมีอายุยืนได้ถึง 60 ปีเช่นกัน โดยวาฬเพชฌฆาตนั้นแต่ละฝูงก็จะมีการส่งเสียงที่แตกต่างกัน และยังพบอีกด้วยว่าสมองของพวกมันนั้นยังสามารถแสดงออกถึงอารมณ์คล้ายกับมนุษย์ได้อีกด้วย และถึงแม้ว่าพวกมันนั้นจะไม่จัดอยู่ในสิ่งมีชีวิตที่ใกล้สูญพันธุ์ แต่ในบางพื้นที่ก็ได้รับการคุ้มครอง อันเนื่องมาจากการปนเปื้อนของสารพิษในทะเล การสูญเสียแหล่งที่อยู่อาศัย และการถูกมนุษย์ล่า วาฬสีน้ำเงินบางครั้งก็ว่ายเป็นกลุ่มเล็กๆ แต่มักจะพบตัวเดียวหรือเป็นคู่ โดยทั่วไปแล้วพวกมันจะใช้เวลาในช่วงฤดูร้อน เพื่อหาอาหารในน่านน้ำขั้วโลก และทำการอพยพระยะยาวไปยังน่านน้ำเส้นศูนย์สูตรเมื่อฤดูหนาวมาถึง พวกมันนะคะถือว่าเป็นสัตว์ที่ส่งเสียงในลักษณะคลื่นเสียงได้ดังและไกลที่สุดในโลกอีกด้วย สิ่งที่พิเศษก็คือ ในขณะที่พวกมันดำน้ำลึกหาอาหาร หัวใจของพวกมันนั้นเต้นช้าอย่างน่าเหลือเชื่อ โดยเต้นเพียง2 ครั้งต่อ1 นาทีเท่านั้น ต่อไปก็ถึงเวลาที่เราจะไปค้นหากันว่า หากวาฬเพชฌฆาตนั้นสู้กับวาฬสีน้ำเงิน ใครจะเป็นฝ่ายชนะกันแน่ สัตว์ทั้งสองตัวนั้นมีขนาดที่ต่างกันมาก ดังนั้นการสู้แบบ1 ต่อ 1อาจไม่ใช่ความคิดที่ดีสักเท่าไหร่ อย่างไรก็ตาม วาฬสีน้ำเงินนั้นกินเพียงสัตว์ขนาดเล็กเท่านั้น ในขณะที่วาฬออก้านั้นมักจะออกล่าเหยื่ออยู่เสมอ และมักจะล่าสัตว์ที่มีขนาดใหญ่กว่าพวกมันด้วย โดยใช้เทคนิคการล่าเป็นฝูง เคยมีบทความวิจัยซึ่งเผยแพร่ถึงการล่าและฆ่าวาฬสีน้ำเงินของวาฬเพชฌฆาต โดยเป็นการล่าได้อย่างสำเร็จเป็นครั้งแรก ในวิจัยเล่าถึงเหตุการณ์การไล่ล่าวาฬสีน้ำเงินของวาฬเพชฌฆาตกว่า10 ตัว บริเวณนอกชายฝั่งเมืองเบรเมอร์เบย์ทางตะวันออกเฉียงใต้ของออสเตรเลีย ความเหนื่อยล้าจากการหนีทำให้วาฬสีน้ำเงินนั้นเริ่มชะลอตัวลง และเป็นจังหวะนั่นเอง ที่เหล่าวาฬเพชฌฆาตนั้นเข้าไปชิดตัวเหยื่อของพวกมัน และเพียงไม่กี่นาทีเจ้าวาฬสีน้ำเงินก็ถูกคมเขี้ยวกว่า10 ชุด ดึงมันลงใต้ท้องทะเล และไร้วี่แววการกลับขึ้นมา จากบทความดังกล่าว ก็พอทำให้ทราบว่าวาฬสีน้ำเงินนั้นจะตกเป็นเหยื่อ ในขณะที่วาฬออก้านั้นจะเป็นผู้ล่า ซึ่งแน่นอนพวกมันจะมีโอกาสชนะมากกว่า และนี่คือทั้งหมดสำหรับวันนี้ ทุกคนมีความคิดเห็นอย่างไรกันบ้าง คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ได้เลย แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมจนจบ